คนที่ตายไปแล้วไม่สามารถฟื้นมาได้ค่ะ ราคาที่คนไทยต้องจ่าย เพื่อให้พลเอกประยุทธ์ได้อยู่ในอำนาจต่อมันมากเกินจะรับได้ เพราะราคาที่เราต้องจ่ายไม่ใช่เพียงแค่ภาษีของพี่น้องประชาชน แต่มันแลกด้วยชีวิตคนไทยที่ต้องสังเวยให้กับผู้นำที่ไร้ความรู้ความสามารถคนนี้ ความเจ็บปวดอย่างยิ่งสำหรับประชาชนไม่ว่าประเทศไหนก็ตามคือ การตายให้กับความโง่ของผู้นำ ท่านไม่ได้ลงมือฆ่าค่ะ แต่ท่านปล่อยให้เขาตาย บางคนมีเงินมีศักยภาพที่จะจ่ายเพื่อให้ได้เข้ารับการรักษา แต่ว่าการบริหารจัดการผู้นำที่ล้มเหลว ช่วยชีวิตเขาไว้ไม่ได้ค่ะ เขาเลยตาย ดังนั้นคนจำนวนมากเขาไม่ได้ตายสังเวยให้กับโรคระบาด แต่ตายสังเวยให้กับความไม่ฉลาดของผู้นำ นี่คือความเจ็บปวดที่สุดค่ะ และต้องมีอีกกี่ชีวิตที่ต้องสังเวยให้กับการบริหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านประธานที่เคารพค่ะ ดิฉันขอไว้อาลัยให้กับทุกชีวิตที่ต้องสูญเสียไปในวิกฤตครั้งนี้